สวัสดีครับพบกับลุงพีแล้วนะฮะใน Slender Survival ปิดตำนาน Slender Man แต่ผมอยากจะปิดคอมผมมากเลย คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าผมถ่ายไปแล้วประมาณหนึ่งชั่วโมง มีปัญหาอีกแล้วครับ โอ้ยผมอยากจะเอาหัวทุบกำแพงแงะแงะคือคุณผู้ชมครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเล่าก่อนว่า คือตอนที่แล้วเนี่ยผมที่ถ่ายไปที่แล้วมันมีปัญหาเนี่ย คือผมเอากระดาษลงไปด้านล่างแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ แล้วก็มาสร้างกับดักข้างบนครับเพื่อที่จะตามล่า Slender Man และ Slender Man ก็มาครับ แล้วผมก็ฆ่า Slender Man ได้ไปสองครั้งครับ แล้วเขาพี่เขาไม่ drop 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 อะไรเลย นี่นี่คือกับดักของผมครับ ขัง Slender Man ไม่ได้นะครับ แต่ขังผมได้ครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยหมี โอ้เมื่อกี้หมียืน โอ้โห พระเจ้าช่วย แล้วก็คุณผู้ชมครับ ผมอยากจะบอกว่าผมเจอไอ้ใต้ทะเลลึกนะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่สุดยอดมากครับ ไม่น่าเชื่อจริง ๆ ไม่เพียงแค่ Slender Man ให้เราตามล่า แต่มีปราสาทใต้น้ำให้เราไปหาด้วยครับ ถ้างั้นแล้วก็ระหว่างนี้ระหว่างรอมืดนะครับ เราก็จะลงไปด้านล่างเพื่อไปตรวจสอบกันว่าข้างในนี้มีอะไรบ้าง ถ้างั้นเดี๋ยวเราจะลงไปดู อ่ะ เสียงอะไร เสียงอะไรโอ้โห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  มาแล้ว ไปไปเร็วไปเร็วไปเร็วเรือเรือ เรือจ๋าเรือจ๋าโอ้โหนี่แกลูกน้องของ Slender Man ใช่ไหมเนี่ยอืมคุณผู้ชม ทั้งนั้นแล้วก็วันนี้ระหว่างรอมืดนะครับ เราก็จะไปตามหา อาของคือเราไม่ต้องหาแล้วฮะคือเนี่ยของผมได้มาครบเรียบร้อยหมดแล้ว ขาดเพชรขาดอะไรอย่างเดียวถ้างั้นเดี๋ยวเราจะหาสัตว์สิ่งมีชีวิตนะครับ เพื่อที่จะได้อาหารมา ไปโอ้เจอกวางกวางแกมาเลย ขอเนื้อแกหน่อยที่จริงฉันก็ไม่อยากที่จะได้เนื้อแกหรอกนะแต่ฉันอื้อหืออย่าโดดเอาเนื้อมาแก โดดจังเลยโอ้โหตกที่สูงไม่เป็นไรด้วยโดดไปโดดโดดไปเรียบร้อยครับ ไม่ drop เนื้อแต่ drop หนังโอ้เจอแกะดีเลยครับคุณผู้ชมครับเราจะได้ทำเตียงมีสองเตียง มันไม่แย่งเกิดกันเลยเนี่ยมันน่าจะอัปเดตว่าเลือกที่เกิดได้นะครับว่าจะเกิดตรงนั้นหรือเกิดตรงนี้ คุณผู้ชมครับเมื่อกี้เหมือนผมเห็นปลาว่ายน้ำครับ นะคุณผู้ชมคุณผู้ชม ผมเห็นปลาผมเห็นปลา ว่ายดุกดิกดุกดิกได้เฮ้ยเดี๋ยวดอรี่นี่มัน Finding Dory นี่นะ <laughs> ตัวใช่เลยดอรี่อย่าอย่าไปตรงนั้นดอรี่ แกจะกลับฐานใช่ไหมฉันรู้ แกจะกลับฐานเรียบร้อยครับได้เนื้อปลามา ตัวน้ำเงินน้ำเงินเหมือนดอรี่เลยอยู่ที่นี่จนลืมฐานแรกเลยนะเนี่ยแต่ไม่ต้องห่วงครับผมไม่ลืมอยู่แล้ว <laughs> ถ้างั้นเดี๋ยวเราจะเอาไปตัดขนแกะก่อนนะครับเอ้ยอะไรควันอะไรเนี่ยเพิ่งสังเกต โอ้โห mining fatigue ขุดไม่ได้ครับ ขุดอะไรไม่ได้เลย แต่โชคดีก็ใกล้จะหมดแล้ว ไป ถ้างั้นเดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปหาขนแกะกันดีกว่านะครับ ฮึบ เฮ้ยย่าฮึบ ฮึบ แกะ มา โอ้โห เจ้าหมู แกะเรียบร้อยครับ อ่า สามมันพอดี ใหญ่ โอ้โอ้พระเจ้าช่วยนะ มันไลออน แหม คุณผู้ชมครับ เราได้อ้าโอ้โห มันกัด มันกัดแล้ว มันกัดแล้ว โอ้โห ผมอุตส่าห์จะไอ้นี่ซะหน่อย ดูเอ่อสารคดีแบบว่าสดๆนะพี่ ผมไม่มีโอกาสได้เห็นแบบนี้เลยนะ แจ้ ไปกลับบ้านกัน เอาแจ้ตัวนี้ไปอยู่ที่บ้านก่อน
ไปเลยไปเลยไปแล้วโอ้อาหารเจ้านายใหม่เว้ย
โอ้โอ้โห เจองู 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 งูภาษาอังกฤษว่าอะไร
Snake
ปลาล่ะ
Fish
งูงูปลาปลา
Snake Snake Fish Fish
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้ยงูเห่า งูเห่าแล้ว เป็นหมาแล้วเห่า ฮะ ฮะ เรียบร้อยครับ เฮ้ย ภาษาอังกฤษแกนี่ต้องฝึกพูดนะ
เออ I can speak English ฉุนะ
English ฉุไหนลองพูดภาษาอังกฤษแนะนำตัวเองสิ
Hello my name is Jebe
What is your father name?
อะไรนะ father father อะไรนะ
Father name.
อ๋อ father name father name อืม father name จะบอกทำไมเล่า
นี่แจ้ใกล้ถึงบ้านเราแล้ว
โอ้โหนั่นบ้านแล้วนะโอ้ยเรารอดตายแล้วมีอาหารกินเยอะแยะเลย
อะไรอ่ะ
ปลาทู
มันนั่นมันปลา เฮ้ยมันปลาทูนี่มันประตู
อ๋อเหรอ
เฮ้ยนี่มุกเหรอเนี่ย โอ้เจอซอมบี้งานเข้าละแกอย่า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 แจ้มาเร็วแจ้เร็ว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 แจ้เร็วมาเร็วแจ้เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวให้ข้าวสาร โอ้ข้าวสาร แจ้เดี๋ยวแยกกันก่อนนะแจ้แยกกันก่อนนะสวัสดีครับพี่สวัสดีน้อง ครั้งที่แล้วน้องทำอะไร พี่ตายของพี่เองนะพี่อ๋อพี่ตายของอ๋อพี่ตายของพี่เองโอ้ยโอ้ยโอ้ยแป๊บนึงพี่แป๊บนึงพี่โอ้ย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 หมูซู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 เข้าบ้านหมูซูเข้าบ้านหมูซูไม้ไม้หมูซูไม้หมูซูไม้ไม้ไม้หมดเหรอโอ้ไม้ยังไม้ยังมีอยู่ไม้ยังมีอยู่โอเคโอเคครับโอเคครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยรีบรีบเลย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 เออเออได้เตียงแล้ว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 ก็ได้เตียงแล้วก็ก็นอนนอนนอนเสร็จก็ตื่นตื่นเสร็จแล้วก็เสร็จแล้วก็เก็บของเก็บของได้เวลาไฟกับ Slender Man แล้วตรงนี้อะไรเสียงอะไรปุปุตุตุเสียงอะไรตุตุปุปุมันมาแล้วครับในค่ำคืนนี้มันเล่นผมแล้วอะไรตุตุโอ้ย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 อะไรตุตุปุปุอุ้ยอุ้ยอุ้ยอยู่ไหนเอ้ยอยู่ไหน Slender อ่าเห็นแล้วครับโอ้ยโอ้ยเห็นแล้วไม่ต้องอย่างนี้ก็ได้โอ้ ไปไหนละไปไหนละไปไหนละ Slender ไปดีกว่าเข้าบ้านแล้วเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน ผมจะใช้วิธีนี้ครับ โอ้โหเสียงเสียงเสียงโอ้โหเสียงเสียงชัดเจนมากโอ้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 มาแล้วมาแล้วมันมาแล้วมาเล่นแล้วมาเล่นแล้วครับ part นี้ต้องจัดเต็มครับต้องล่าจัดการมันครับผมว่าฐานแท่นบูชามันผมรู้แล้วครับมันทำอะไรได้มันเอาไว้จัดการฆ่า Slender Man หรือปิดตำนานของมันนั่นเองครับ เออเออเออฉันเห็นกันแล้ว Slender Man เอ๊ะเอ๊ะอ้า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 มันเล่นแล้วก็เกิดใหม่โอ้ยซ่าเลยซ่าโอ้โหเสียงโอ้โหซ่ามากอือหือลงก่อนเลยลงแล้วลงแล้วลงแล้วโอ้โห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 ซ่ามากคุณผู้ชมคุณผู้ชมครับ part นี้ซ่าสุดๆครับซ่ากันแบบสั่นๆเลยด้วยโอ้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 เออนี่เลยโอ้โห ทำไมพี่ต้องการอะไรครับต้องการหักคอน้องโอ้โหน่ารักจริงๆเลยวันนี้ part นี้พิเศษใช่ไหมที่ผมที่ผมตายไปใช่ไหมที่ผมแบบว่าอัดไม่ติดพี่เลยมา part นี้ใช่ไหมแบบว่าให้เราแบบได้เห็นแบบว่าทุกรูขุมขนใช่ไหมใช่ไหมผมรู้นะพี่ใจดีอ่ะอุ้ยอุ้ยเออรูปร่างก็ใช้ได้หัวล้านเหมือนกันอีกดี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 อ้าวฝนตกด้วยตายแล้วเช้านั้นก็ไม่มีความหมายถ้าหากฝนตกเฮ้ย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 พิมพ์ toggle down fall เลยเออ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 ผมขอหน่อยฮะไม่เคยได้อยู่ใกล้ชิดกับ Slender Man แบบนี้เลยอ่ะถ่ายรูปหน่อยครับถ่ายรูปหน่อยครับ Slender Man ครับยิ้มครับยิ้มครับยิ้มครับชีสอ้าวเฮ้ยหายไม่ยิ้มเนอะอ๋อลืมไปหน้าตาพี่เขาไม่มีนี่นะโอ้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 มึนมึนมึนเลยครับเช้าแล้วคุณผู้ชมครับเช้าแล้วพี่แกจะ drop อะไรเอาละครับเอาละครับคุณผู้ชมครับ Slender Man take damage แล้วแล้ว Slender Man Slender Man ตายแล้วครับคุณผู้ชมครับ drop ของไหมไปดูหน่อย drop ของไหม drop ของไหม drop ของไหมไม่ drop ใช่ Slender Man ไม่ drop ของอะไรเลยฮะแต่วันนี้รู้สึกว่า part นี้ดีใจอ่ะดีใจกว่า part ที่แล้วคือพี่แกมาใกล้ชิดสนิทกันอย่างนี้เลยอ่ะชอบผมผมอยากไปอยากไปประจนภัยไอเนี่ยคืออยากไปไอเนี่ย <laughs> อยากไปไปดูอ่ะไอปราสาทใต้น้ำเนี่ยดูซิว่าจะมีอะไรคือขอร้องอ่ะอย่าโผล่มาได้ไหมไม่เอาอ่ะไม่เอาคือแบบว่าเหมือนสองซีรีส์ครับ Slender Man สมมติโอ้ดีขนาดขาขนาดขาขาแจ้มาเร็วมารับแล้วมารับแล้วแจ้
โอ้หายไปไหนมาทั้งคืน
กำลังกบดานอยู่ <laughs> หลบจาก Slender
อ๋อพี่เซลแมนคนนั้นน่ะนะ
ใช่เซลแมนคนเดิมเพิ่มเติมคือน่ากลัวขึ้นแถม bug ด้วยอีกต่างหาก
ไม่ต้องกลัวแจ้มาแล้วแจ้จะพยุงความยุติธรรมจะช่วย LeePungg จาก Slender Man
เมื่อ part ที่แล้วผมให้คุณผู้ชมได้พิมพ์คอมเมนต์แฮชแท็กทีม LeePungg นะครับผมดีใจดีใจคุณผู้ชมพิมพ์แฮชแท็กทีมไอรอนแมน มันเกี่ยวอะไรเดี๋ยว
เออไม่ต้องห่วงนะลุงพีผมจะอยู่ทีมข้างลุงพีเสมอ
ข้างไงคือข้างนอกหรือข้างใน
ข้างนอก
เฮ้ยป้าป้าแจ้เรามาเร็วๆให้ถึงบ้านและบ้านของเราแจ้มาเร็วมาเร็วมาเร็วเข้าบ้านมาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว โอเคครับแจ้มาอยู่ในบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะทำที่ที่มันให้มันอยู่กันครับ ตอนนี้ผมได้ทำบ้านของแจ้เรียบร้อยแล้วครับนี่คือบ้านของแจ้นะครับ <laughs> โอเคอยู่ที่นั่นนะแจ้
โอเค
มาฮะเดี๋ยวเราจะลงไปด้านล่างกันครับนี่ฮะอ่าเราทำทางลงไว้เรียบร้อยเลยเป็นไงสะดวกสบายยิ่งขึ้นเลยครับคือเราเอากระดาษ Slender Man Page เนี่ยไปวางหรือว่าไปทำอะไรมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่พอผมได้ศึกษาประวัติมันดูดีๆแล้วไอ้ที่นั่นนะครับมันจะเอาไว้ที่วางเหมือนกับว่าที่วางต้นกำเนิด Slender Man หรือเปล่าไม่รู้เราก็จะได้วางและปิดตำนาน Slender Man ครับเขาจะได้ไม่มากวนเราแล้วเราก็จะได้จบซีรีส์นี้ <laughs> เนี่ยครับ เราจะวางอะไรสักอย่างหนึ่งมันคือ something สักอย่างหนึ่งพอเราวางปุ๊บเราเราก็จัดการมันเลยครับ Slender Man ก็ไม่กลับมาอีกแล้ว <laughs> แต่ในคืนนี้มันมาแน่ๆเฮ้ยฝนตกด้วยอย่าบอกนะมืดแล้ว มืดแล้วมืดแน่ๆมืดแล้วแน่ๆอ่ามืดแล้วด้วยเฮ้ยถ้าฝนตกอย่างนี้แล้วก็หมายความว่ามันมาแล้วครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็มืดอย่างนี้มันต้องมาแล้วแน่ๆคืนนี้จะมาหรือไม่จะมาหรือไม่ Slender Man มาไหมวันนี้ มาไหมหรือมาแค่คืนเดียว มาไหมเอ่ยมาไหมมาไหม มาไหมเงียบอย่างนี้ไม่น่ามานะครับหรือว่าแต่ปกติก็อย่างนี้แหละ
ไม่มาไม่มา
แต่พอบทจะมาคือมาเลย ไปแล้วเราขึ้นไปข้างบนดูกันว่าเขาจะมาในรูปแบบไหนนะครับดีไม่ดีอาจจะมารออยู่ที่บ้านเราแล้วก็ได้ เฮ้ย มาแล้วครับ เขามาแล้วเขา warp มาแล้วเขา warp มาแล้วเขาเหมือนเขาจะ warp มาแล้วแต่เขาเขาเขาเหมือนกับว่าพลังอิทธิฤทธิ์เขาเขารอผมอยู่เขาโอ้ยเขารอผมจริงๆด้วยโอ้โหโอ้โหอย่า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 ผมไม่อยากได้ all the time you keep up on my เต้าหู เอาสิ พี่แกมารัวติดต่อกันเลยครับดูเหมือนว่าพลังอิทธิฤทธิ์ของผมนั้น เก่งกล้าจริงๆมาโดนโอ้ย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 เข้ามาแล้วเร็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 วอ้าวผมประตูผิด โอเค มันจะวับไปยังไงยังไงทางไหนอะไรยังไงยังไงวางของก่อนเอาไปบวกมันไปบวกมันเอาไปบวกมันเอาไปบวกมันเอาไปบวกมัน หืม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 อะไรยังไงอะไรยังไง
เจ้านายเจ้านายใครมาหา
เซลแมนไง มันอาจจะนั่นไงพี่โอ้ย พี่ พี่ทดลองกับดักของผมหน่อยสิว่าได้ผลไหม พี่ พี่สเลนเดอร์ พี่สเลนเดอร์ พี่ อ้าวไปแล้ว อ้าว พี่ หรือว่าอยู่ข้างในนี้แหละ เฮ้ยเอ้ยนั่นไงชัดเจนชัดเจนชัดเจนละชัดเจนเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหมันมันมันทำผมหน้ามืดตามัวเอ๊ะ เอ๊ะ อ๋อมาแล้วครับ พี่ครับพี่โอ้ยผมจะเอ้ยพี่พี่เดี๋ยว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 โอ้โหมันโอ้ยโอ้ยอยู่ข้างๆผมเลยโอ้ยเข้าบ้านแล้ว เออ กับดักของผมใช้ได้ผลไหมล่ะกับดักของผมใช้ได้ผลไหมล่ะโอ้ยโอ้ยโอ้โอ้พี่พี่พี่อย่าอย่าอย่าน้องสนใจนะอะไรอะกับดักของน้องนะซื้อไหมครับผมขายเท่าไหร่ห้าล้านไม่เอาอ้าว พี่เอาไหมล่ะนะสวัสดีโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่น่ากระโดดเลยโอ้ยโอ้ยต้องกด เอฟ ห้า ครับคุณผู้ชมครับ อ่า นี่ได้เห็นมุมมองแบบใหม่อันแต่แต่แต่อันแต่แต่โอ้ยอันแต่แต่แต่อันแต่แต่แต่คือความน่ากลัวหายไปเลยนะ หลังจากแบบเปิดมุมนี้พอเกิดเข้าสู่โหมดนี้ก็ อันแหละอู้นี่อ้อ ไม่น่ากระโดดเลยไม่เป็นไร โอ้โหสวัสดีครับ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 เอาของแป๊บนึงนะครับเอาของแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับใส่ของแป๊บนึงครับใส่ของแป๊บนึงครับแป๊บนึงนะครับโอเคครับโอเคครับ นี่ครับอือ มันอยู่ข้างหน้าผมเลยเนี่ย อุ้ยตกใจเมื่อกี้ ยังอีกยังไม่ไปอีกยังอีกยังอีกยังอีก คือน่ากลัวมากเดี๋ยวไปละอ่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับยังไม่ไปอีกยัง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 อีกไปแล้วยังยังอีกยังอีกแหม น้องฝนตกแบบนี้ทำไมน้องมาอยู่ในบ้าน ที่พี่มาเพราะว่าพี่ห่วงสุขภาพของน้องเหรอ ห่วงสุขภาพตัวเองไหมคนอะไรใส่สูทอย่างนั้นนะฮะใส่เช้าใส่เย็นฝนตกก็ยังใส่ พี่แหละผมเป็นห่วงพี่โอ้โหพี่ดำดินเว้ยพี่ดำดินเว้ยพี่บอกผมหน่อยว่าผมจะจัดการพี่ยังไง ให้ตายยังไงพี่ก็ไม่บอกก็ต้องรอตอนกลางวันผมรอได้ไม่ต้องห่วงผมรอได้ผมจะยืนอย่างเงี้ยพี่ไม่ไปไหนผมก็ยืนอย่างเงี้ย อ่าเป็นไงอ้าวตึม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 อ้าวตึม ตึมตึม ตึมตึมตึม ตึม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 เต้นหน่อยครับเต้นหน่อยเร็วเออเต้นหน่อยเร็วนี่น้องไม่กลัวพี่เลยเหรอกลัวพี่ผมเต้นกลบเกลื่อนตึมตึมตึม ตึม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  เฮ้ยพี่อย่ายืนนิ่งดิพี่อย่ายืนนิ่งดิพี่ โอ้ยมืดเลยมืดเลยมืดเลย เดินเข้าใกล้มืดเลย มืดเลยอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไงเปิดประตูแป๊บเปิดประตูแป๊บเปิดประตูแป๊บอ่านี่ไงนี่ไงเออเอ้ยพี่ก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนี่นะเอออ่าไปละเออพี่ก็ใจดีอะเนี่ย เออโอ้ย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 มันจะไม่ดีตรงนี้แหละมันจะไม่ดีตรงนี้แหละ โอ้ไปละไปละ โอเคเดี๋ยวผมจะสู้กับเขาด้วยไข่แล้วกัน เสร็จแล้วมามาเช้าแล้ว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 เห็นเช้าแล้วไม่ใช่เอาละคุณผู้ชมครับครั้งนี้เราจะรอดูว่าพี่แกตายแล้วของจะ drop หรือไม่เอ้ยลืมไปพอโอ้โอ้โอ้พอเช้าแล้วฝนยังตกอยู่มันก็เหมือนมันไม่เฮ้ยแกเอาออกเอาออกเอาออก เอาออกเอาฝนตกออก โอเคครับโอเคครับฝนหยุดตกแล้วฝนหยุดตกแล้วโอเคโอเคดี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 ก่อนนี้แหละรอรอรอ นะตอนนี้เราเห็นเซลแมนยืน ยืนอยู่เฉยๆและเขาก็และเขาก็และเขาก็โอ้โอ้โอ้ดับแล้วครับดับแล้วครับมันคืออะไรมันคืออะไร ชาวโซวิญญาณของเด็กมันสามารถเอาไปทำอะไรได้ครับคุณผู้ชมครับ เอาละ ครั้งหน้าเราต้องติดตามนะครับว่าจะเป็นอย่างไร เอาเป็นว่าครั้งนี้ลุงพีต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปกับ Slender Survival ถ้าคุณผู้ชมชอบอยากให้ลุงพีต่ออีกอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้านล่างนี้เลยครับ ด้านล่างนี้เออ แล้วอย่าลืมนะฮะเล่นเกมให้มีประโยชน์หยิบประโยชน์จากเกมนะครับบ๊ายบายครับวู้ฮู้